สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมล้อกระบะ Revo หรือ Vigo ตัวเตี้ยนะคะ ตัวเตี้ยของ Toyota เนี่ยจะเป็นแม็ก5รู114 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่สามารถใส่ล้อด้วยกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะของพี่เขาเดิมทีเนี่ยจะเป็นล้อกระทะที่ติดมาขอบ 16 ค่ะ เปลี่ยนยางรอบนี้นะคะมาหาล้อสเปคเดิมๆแล้วก็อยากให้มันได้สูงขึ้นด้วยได้เลยค่ะนะคะ เลยแนะนำพี่เขานะคะเป็นล้อ GR Sport บวกกับยางเบอร์ 225 70 R17 ค่ะ ได้ขนาดที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้จะลองเทียบให้พี่เขาทั้ง 2 ตัวเลย มี Mac GR Sport แล้วก็ Mac Cross ค่ะนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันที่สีค่ะ ราคาเท่ากันนะคะ ชุดละ 16,000 บาทถ้วนค่ะ พร้อมน็อตแท้จากศูนย์เลยนะคะ ของเก่าเทิร์นก็ลดหลั่นกันไปอีกค่ะนะคะ ลูกค้าตัดสินใจเลือกเป็นตัว GR Sport นะคะ แม็กสีดำนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆสนใจยังมีสินค้าอีกค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สามารถเปิด GPS มาได้เลย แล้วก็สาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ได้ขนาดที่สูงขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ มีแม็กสวยๆแล้วครั้งหน้าก็เปลี่ยนเฉพาะยางได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมนะคะ สเปคเดิมๆที่ติดมากับ GR Sport นี่เลยค่ะนะคะ ยางค่อนข้างเล็กนะคะ สเปคเดียวกับรถเก๋งค่ะ 215 55 R17 ใช้ยางเบอร์เดียวกับ Camry เลยนะคะ สายบรรทุกนะคะ บรรทุกหนักเน้นใช้งานนะคือจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยไปประกอบกับยางรถกระบะค่ะ ซึ่งมันสามารถใส่ได้ไม่ติดใช้งานได้ดีจริงค่ะ และมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัว standard เลยนะคะ คือ Revo ตัวเตี้ยตัวนี้ค่ะนะคะ จะมียางที่ติดมา 3 ยี่ห้อเลย มีของให้ลูกค้าเลือกหลายชุดค่ะ ยางคู่ตัว Dunlop ชุดละ 13,000 ยางคู่ตัวมิชลิน และยางคู่ตัว Bridgestone ชุดละ 15,000 บาทค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ มียางที่ติดมา 3 ยี่ห้อ เป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์ทั้งหมดค่ะ ขนาดขอบ 16 นะคะ ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ 21565 R16 ค่ะ ปี 2022 ของเก่าลูกค้าเทิร์นได้ลดหลั่นกันไปนะคะ เทิร์นแล้วราคาพอๆกับไปเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะคะ อันนี้ได้ทั้งแม็กและยางคุ้มมาก